สวัสดีนะครับมื้อนี้บ่ได้พ้อหมู่มาโดนเนาะ ประมาณตั้งแต่เรียนมหาลัยจบปีพ.ศ. 2552 ตอน
51
51 ปี 4 มหาลัยสารคาม
แม่นแม่น
ตอนนี้ก็ปี 2563 เกือบ 12 ปี
63 ครับผม เกือบ12 ปีครับ
เนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาเล่นอยู่อำนาจเจริญนะครับก็เลยแวะมาหากัน มาถามไถ่ เนาะสารทุกข์สุขดิบกันมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายก็เอาดนตรีคืออีสานสมัยเฮาเรียนอันนี้เอกซ้อ
อืมครับ ครับ ครับผม
เนาะสมัยที่เรียนมหาลัยอันนี้ผมเอกแคนเดี๋ยววันนี้แจมกันจักหน่อยเนาะครับเนาะ
ครับ อืม กันจะหน่อยบ่ได้เรียนล้วนแล้ว
แม่นคือกันครับคือกันต่างคนกับต่างเฮ็ดงาน
ครับว่าเป็นหยัง <laughs> บ่เป็นหยัง ครับแต่คนแต่งาน
นะครับเนาะ เอาสักหน่อยกันแล้วกันนะครับ
โอ้ โอ้ด็อกเตอร์เคียนนี่ เป็นด็อกเตอร์เคียนเลยนี่ เป็นด็อกเตอร์แคนได้เลยด็อกเตอร์แคนได้เลย
สมไปรวยเว้ย